ดีครับร้านตลาดไทแก๊สนะครับตอนนี้ร้านตลาดไทแก๊สเราย้ายมาอยู่ที่ปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะครับก็ลูกค้าถ้าอยู่ใกล้เคียงก็จะเข้ามาก็ปักหมุดหรือโทรเข้ามาสอบถามกันก่อนนะครับคลิปนี้เป็นคลิป ทดสอบนะครับก่อนส่งให้คุณลูกค้าขอบพระคุณคุณลูกค้านะครับที่อยู่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับก็ได้สั่งเตาทำขนมครกขนมไข่ขนมครกสิงคโปร์หอยครกบ้าบินครกรุ่นสแตนเลสสามหัวเตานะครับรุ่นนี้เราทำอย่างสวยงามนะครับแล้วก็การเดินเป็นวาล์วโยกนะครับเดินวาล์วโยกนี่เดินด้านหน้านะครับไม่ต้องใช้สามทางนะครับแล้วก็ต่อด้วยการเรียบร้อยนะครับวาล์วโยกนี่ข้อดีของวาล์วโยกคือ เรารู้นะครับว่าตอนนี้แก๊สเปิดมาหรือยังนะครับอย่างนี้ปิดถ้าเปิดก็ดึงมาหาตัวเรานะครับมันจะมันจะต่างกันอย่างนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ปลอดภัยเพราะว่าบางทีถ้าเราไม่เห็นแบบนี้นะครับเป็นแบบอื่นเนี่ย เวลา เวลาเปิดเนี่ยเราไม่รู้ว่าแก๊สตอนนี้เปิดอยู่เราไปเปิดถังมาปุ๊บแก๊สรอเรียบร้อยแล้วแล้วเราจุดปุ๊บมันก็จะอันตรายเข้าหน้าเรานะครับก็ใช้รุ่นนี้ก็ก็ทำให้ปลอดภัยด้วยนะครับมีวงนอกวงในนะครับรุ่นนี้ประกอบด้วยฝา ฝาปิดเตานะครับแล้วก็เบ้าขนมครกมาตรฐานยี่สิบแปดหลุมนะครับเบ้าขนมครกยี่สิบแปดหลุมนะครับแล้วก็ มี แผ่นกระจายความร้อนนะครับนะเตารุ่นนี้นะครับสามารถแวงวางแผ่นกระจายความร้อนนะโดยไม่ต้องดัดแปลงอะไรเลยนะครับเพราะว่าเขามีส่วนสูงตรงนี้นะครับสามารถวางแผ่นแล้วไม่ปิดรู แก๊สเรานะครับนี่ครับสามหัวเตานะครับ ครับเบ้ามาตรฐานยี่สิบแปดหลุมแผ่นกระจายความร้อนนะนี่ครับเดี๋ยวเราลองเตาให้ลูกค้าดูเลยนะครับก็คุณลูกค้าชมคลิปนี้นะครับอยากได้เตาแก๊สดีมีคุณภาพนะครับแล้วก็ ดีเด่นในบริการหลังการขายนะครับเวลามีปัญหาก็โทรเข้ามาเราได้เลยนะครับเพราะว่า เราประกอบเองนะครับประกอบเองเพราะฉะนั้นมีปัญหาเราสามารถแก้ไขให้ลูกค้าได้เลยนะครับเดี๋ยวมาดูไฟกันนะครับมาดูไฟนะครับ